สวัสดีครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ บ่ได้ออกคลิปโดนนะครับ ห่างหายจากคลิปโดน มื้อนี้มาเฮ็ดไอเทมตัวใหม่นะครับ คือไปเอาปืนยิงปลาตัวใหม่มา ไปได้มาแต่จากกันเพจ จากในเพจนะครับ ราคา 1,199 บาท เอามา มันก็จะมาเป็นกำคอนะครับ เป็นงานกำคอ งานกำคอรางมะเฟือง แต่ว่าเอามาแล้วก็แปลงเรียบร้อยนะครับ เป็นรางมะเฟืองตัวนี้นะครับ เอามา นี่ครับ รางเมตร 20 เซน เป็นรางมะเฟือง แล้วก็ไกเซฟ ไกเหล็กเซฟ ปีก 45 ไอ้ที่เขาส่งมาให้นะครับ ปีก 45 ใส่รูเลอร์ ใส่ยางได้ นี่ ส่วนพันท้ายเป็นพันท้ายไม้สน ไม้สนนะครับ เอามา มันก็บ่เป็นทรงนี้นะครับ แต่ผมเอามาแปลงนะครับ คลิปนี้ก็คือผมสั่งไอ้ปืนในเพจนั้นมา แล้วผมก็เอามาดัดแปลง มาเริ่มแรกให้เบิ่งกันซะก่อนนะครับ เริ่มแรกจากท้ายนะครับ ท้ายนี่ผมแปลงใหม่เบิดนะครับ คือมันมาเค้าโครงมันมาลักษณะนั้นนี่แหละ แต่ว่าผมเอามาเฮ็ดให้มันแอ่นอีก แล้วบัดทีนี้โกงไกนี่ผมสั่งมาใส่ใหม่ เอ้ย นี่ โกงไกเดิมมันจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ ทีนี้ผมเอาออก ผมเอาออกแล้ว แล้วก็สั่งมาใส่ใหม่ สั่งโกงไกมาใส่ใหม่ ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วนะครับ นี่ครับ ยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว ท้ายนี่ผมรู้สึกว่ามันยาวอยู่ ก็ตัดออกแล้ว ยังทันได้แล้วอยู่ ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนว่าเฮ็ดไอเทมตัวใหม่ เฮ็ดปืนตัวใหม่ สำหรับรางนะครับ เนื่องจากว่าหมายทางผม ผมส่วนมากผมจะขึ้นยิงตามพุ่มไม้ ตามอุ้มไม้ ขึ้นยิง ซุ่มยิงนะครับ ผมก็เลยเอาสั้นๆ รางเนี่ยเอาสั้นๆ ผมไปตัดออกครับ จากเดิมไอ้ช่วงชักเดิมมันจะ เขาเจ้าสิเฮ็ดมาให้ 75 เซนนะครับ ทีนี้ผมลดลงมา ไปลดลงมา ไปเจาะช่องไกใส่ใหม่ ให้มันเหลืออยู่ 60 เซน ช่วงชักผม 60 เซน แล้วก็ความยาวรางก็ผมตัดออกนะครับ ตัดออกให้เหลือ 1 เมตร 1 เมตรพอดีนะครับ แล้วก็อันเฮ็ดหางๆ ผมว่าสิเฮ็ดมันโค้งเข้านี่ซะเด้ นี่เด้ อันนี้ความคิดแต่ว่ามันยังบ่เข้าอยู่ ว่าสิให้มันเข้ามาหน้าร่อง อันนี้ยังบ่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ยังบ่ทันได้เข้าอยู่ เดี๋ยวสิเคาะมันลงอีกอยู่ นี่ สิประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ โอ้ ปีกผมก็สั่งมาใหม่ เนื่องจากว่าผมเข้าหมายเข้าพุ่มแล้วมันปีกยาว 45 เซนนี่ มันยิงยากนะครับ มันสิอวยปืนยากนะครับ อันนี้ก็สิเก็บไว้อยู่ เก็บไว้ใช้บัดยามยิงหน้าประตูเขื่อน บัดเพิ่นปล่อยน้ำเขื่อน บัดมีปลาตองกายมา เดี๋ยวสิเอาไว้ยิงปลาตองกายหน้าประตูเขื่อน ปีก 45 เซน ใส่รูเลอร์ ผมไปเอาปีกตัวนี้มา สั่งปีกตัวนี้มาใหม่ นี่ครับ ปีก 20 เซน ปีกยิงหนู 20 เซน เป็นรูเลอร์นะครับ รูเลอร์นะผมมี แกะมาจากปืนเก่านะครับ มาจากปืนยิงตัวเก่าละ รูเลอร์ก็ได้ นี่เลย นี่ คือส่วนมากผมจะยิงบ่ไกลนะครับ บ่เกิน 6 เมตร ยิงไกลบ่เกิน 6 เมตรดอก นั่งขึ้นต้นไม้ยิงเด้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนมากก็จะยิงไกลๆ ประมาณ 3-4 เมตร ยิงประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยบ่อันนั้นหลาย บ่ต้องเฮ็ดปืนแฮงก็ได้ซะเด้ แต่ถ้าว่าอยากให้ บาดอยากไปยิงหน้าเขื่อน ผมก็สิเปลี่ยนใส่ปีกตัวนี้นะครับ เปลี่ยนใส่ปีกตัวนี้แล้วก็เอาอันนั้น เอิ้นอิหยังก็ดี นี่ ใส่รูเลอร์หนึ่ง แล้วมันมีช่องใส่อันปีกค้างคาวแบบยาง บ่แม่นรูเลอร์พร้อมนะครับ อีก 3 เซน หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่ได้อีก 4 เซน <laughs> แฮงคือกันครับ ถึงช่วงชักมันจะสั้น แต่ว่าแฮงคือกันนะครับ เอา โอเค เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วจะเอาออกมาปันเบิ่ง จะเฮ็ดถ่ายคลิปปันเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังพยายามโค้งตัวนี้ลงไปอยู่ มันสิเข้ามา เข้ารูปประมาณนี้นะครับ คิดว่าซะเด้ คิดว่า ช่วงหนึ่งน่ะก็ยิงรางไม้แล้วนะครับ ยิงไปยิงมาแล้วคิดอยากได้รางอลูมิเนียมอีก อยากได้ รางอลูมิเนียมที่มันเบาๆ ก็เลย ไปเห็นรางมะเฟืองนี่ก็เลยเอามาลองเบิ่ง นี่ นี่ไหม นี่ครับ นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้บ่ทันได้แล้วอยู่ สิเคาะมันลงแล้วก็สิเจียมันงามๆลองเบิ่ง คิดว่ามันสิคักอยู่เด้พี่น้อง โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวบัดมันแล้วผมสิเอามาปั่นเบิ่งอีก เป็นปืนตัวใหม่ของ อ.โบ้พาหมานครับ มีตาพร้อมเด้ มีตา ตาหมาน <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณการติดตามรับชมครับ เดี๋ยวปืนแล้วสิเอามาปั่นเบิ่งอีกรอบหนึ่ง พร้อมกับออกหมาย คลิปนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณครับ